สนับสนุนความหลอนโดย Print to Digital ศูนย์บริการล้างอัดรูปโดยช่างมืออาชีพ คุณกำลังรับฟัง Ghost Story Time คืนปล่อยผี น้องต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เน่แชมเปี้ยน
<laughs> นะครับแม่แต่ยังไงเนี่ยก็แพ้นิวคาสเซิลนะ
โอ้ยแหมผมเลยคิดถึงพี่เน่จริงๆ
เออแมตช์ชิงอ่ะ พูดแบบไม่น่าพูดเลยพูดเลย
แหม ขอบคุณมากครับที่กรุณาแบ่งให้น้องบ้าง
มันเหมือนบอลคนละชั้นน่ะวันนั้นน่ะจริงๆมาเรามาลุยกันกับเรื่องนี้ครับดอยซ่อนผีอ่ะเรื่องราวเป็นไงน้องต้นเชิญครับผม
ครับผมก่อนอื่นก็สวัสดีพี่เนตรพี่เบลแล้วก็คุณฟังทุกท่านนะครับ ก็คือเรื่องนี้ครับพี่เนตรเป็นเรื่องของพี่คนหนึ่งที่เขาเล่าให้ฟัง
อืม
เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งบนดอยที่จังหวัดเชียงรายแล้วกันพี่เนตรเอากว้างๆก็ผ่านมาประมาณสัก20กว่าปีแล้วครับ
ครับ เออ
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของพี่แสงพี่แสงเนี่ยก็ขอเป็นนามสมมุตินะครับ เขาบอกว่าเมื่อประมาณสัก20กว่าปีที่แล้วเนี่ยเขา เพิ่งบรรจุเข้ารับราชการเป็นครูใหม่ๆ ตอนที่บรรจุครั้งแรกเนี่ยพี่แสงก็บอกว่าตัวเองเนี่ย ก็บรรจุอยู่ที่จังหวัดน่าน
อืม
ซึ่งเป็นจังหวัดหนึ่งทางแถวภาคเหนือเนี่ย ทีเนี้ยตอนนั้นที่แกจบใหม่ๆเนี่ยแกก็จะ มีแฟนอยู่คนหนึ่งแฟนแกเนี่ยก็ชื่อว่าพี่ป้อม
อืม
พี่ป้อมเนี่ยเขาก็เป็นเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกับพี่แสงนี่แหละ แต่ว่าพี่ป้อมเนี่ยเขา ไม่ได้รับราชการเป็นครูนะครับก็คือเรียนจบมาพร้อมกันแหละ แต่ว่าพี่ป้อมเนี่ยเขาจะทำงานบริษัทบริษัทหนึ่งที่เรียกได้ว่าเมื่อสมัยสัก20กว่าปีที่แล้วเนี่ย ก็มีความมั่นคงพอสมควร
เออ
แต่ทีเนี้ยพอที่ว่ากำลังจะตั้งหลักปักฐานดีๆอยู่แล้วเนี่ย ก็มาเจอวิกฤตการณ์สมัยนั้นพี่เนตรที่เขาเรียกกันว่าวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้ง
อ๋อ
นั่นแหละก็เป็นช่วงที่ฟองสบู่แตกของเศรษฐกิจไทยสมัยนั้นก็อย่างที่เรารู้ๆกันดีนะฮะ
ครับ
ทำให้ตัวของพี่ป้อมเนี่ยก็รู้สึกเบื่อหน่ายเขาเลยตัดสินใจลาออกจากงานที่ทำอยู่เนี่ย มุ่งหน้าไปใช้ชีวิตที่ประเทศญี่ปุ่น ด้วยเหตุผลทางครอบครัว
อืม
แล้วก็ด้วยจากสภาพคล่องทางการเงินชักไม่ค่อยจะดีละ
อืม
แล้วก็ลูกๆเนี่ยก็เริ่มที่จะเข้าโรงเรียนแล้วทำให้ต้องใช้เงินมาก แกก็เลยตัดสินใจเดี๋ยวยังไงก็ขอไปตายเอาดาบหน้าดีกว่า เพราะว่า ไปทำงานต่างประเทศเนี่ยรายได้มันก็น่าจะมากกว่าอยู่บ้านเรา
ครับ
ทำให้พี่แสงเนี่ยเขาก็ต้องดูแลลูกแล้วก็ต้องดูแลตัวเองเนี่ยในทุกๆอย่างเลย เขาบอกว่าเวลาขับรถไปไหนตัวคนเดียวเนี่ยเขาบอกว่าก็ถือเป็นเรื่องปกตินะตอนนั้นเนี่ย บางทีมีงานสอนติดพันด้วยมันก็จะ เลยเวลากลับบ้านไป จนกระทั่งดึกดื่นเนี่ยก็มี
ครับ
เขาบอกว่าแรกๆเนี่ยก็รู้สึกกลัวอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้กลัวแบบขี้ขลาดตาขาวหรือว่ากลัวจนขึ้นสมองอะไรสักเท่าไหร่ แต่ที่กลัวเนี่ยเขาบอกว่าก็คือกลัวเวลารถมันมีปัญหาครับพี่เนตรก็คือ
อืม
รถมีปัญหาหรือว่ามีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดอะไรแบบเนี้ยแกกลัวแบบนั้นมากกว่าก็คือผีไม่กลัวกลัวคนกลัวสภาพแวดล้อมมากกว่าเอาง่ายๆแต่ทีเนี้ยในเมื่อมันมีความจำเป็นที่จะต้อง
อืม ครับ ครับ
ทำให้ชีวิตแกเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยแกบอกว่า ความกลัวเนี่ยบางอย่างมันก็ค่อยๆหายไปเมื่อคิดถึงหน้าลูกแล้วก็
อืม
คิดถึงหน้าครอบครัวแล้วเนี่ย ก็เลยทำให้คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วกันในชีวิตประจำวันเนี่ย ทีนี้เนี่ยพอ อยู่ไปอยู่มาเนี่ยแกก็ เริ่มจะรู้สึกเบื่อสังคมในเมือง ก็เลยทำให้ คิดว่าขอย้ายไปสอนในโรงเรียนที่มัน ห่างไกลสงบสงบสมถะหน่อยแล้วกันแล้วก็อาจจะทำให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้นบ้าง
ครับ
โดยเหตุเนี้ยเขาก็เลย กลายเป็นครูที่ไปสอนอยู่ในป่าที่ในดอยที่
อืมอืม
ห่างจากตัวอำเภอตัวเมืองไปประมาณ 40-50 กิโลพี่เนตร
เออ
แต่ทีเนี้ยเขาบอกว่าที่ดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เส้นทางแถวนั้นเนี่ยบางส่วนมันลาดยางมันเทปูนแล้วอะไรแบบเนี้ย การเดินทางมันก็เลยไม่ค่อยกระท่อนกระแท่นสักเท่าไหร่
ครับ
แต่ทีเนี้ยไอ้ที่มัน น่ากระท่อนกระแท่นก็คือมันเป็นสภาพของโรงเรียนที่พี่แสงไปสอนเนี่ย ก็สมัยนั้นเขาเรียกกันว่าเป็นโรงเรียนคล้ายๆโรงเรียนพวก โรงเรียนขยายโอกาสพี่เนตร
อืม
ก็คือเป็นของชาวเขาเผ่าหนึ่งแล้วกัน
อา
โรงเรียนเนี้ยก็จะเปิดสอนตั้งแต่อนุบาลจนถึงประมาณชั้นป .6 พี่จางบอกว่าเด็กที่เนี่ยค่อนข้างที่จะว่านอนสอนง่าย ส่วนคุณภาพชีวิตเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยก็คือ ด้อยโอกาสกว่าชุมชนในเมืองเนี่ยหลายเท่าตัวเลย
อืม ครับ
การสื่อสารเนี่ยพี่แสงก็บอกว่าเวลาพูดกับชาวบ้านและเด็กๆเนี่ยก็คือต้องใช้ภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษากลางเท่านั้นเพราะว่าภาษาท้องถิ่นเนี่ย พี่แสงเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็เข้าใจยาก แต่ดีอย่างหนึ่งคือเด็กๆทุกคนเนี่ยก็สามารถที่จะเรียนรู้ภาษาไทยได้อย่างรวดเร็ว แรกๆเนี่ยพี่แสงก็คิดว่าทำไม จะต้องมาอยู่นี่ด้วยวะทำไมต้องมาสอนนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยแต่แกก็คิดว่าก็ในเมื่อเป็นสิ่งที่ตัวเองต้องการเองเรียกร้องเอง
อืม
อะไรไม่ใช่หรือ ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย ก็แกก็จะรู้สึกอึดอัดในช่วงแรกๆก็คือด้วยสภาพโรงเรียนด้วยอะไรแบบเนี้ย แต่ทีเนี้ยพออยู่ไปนานเข้าเนี่ยก็เริ่มที่จะปรับตัวได้แล้วก็เริ่มรู้สึกสนุกที่จะ ได้ใกล้ชิดกับพวกลูกศิษย์ชาวดอยเนี่ย
ครับ
ที่ใส่ซื่อเนี่ยเขาบอกว่าพอในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยก็คือพอเริ่มปรับตัวได้อะไรแล้วเนี่ย เขาเริ่มมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้น โดยเด็กๆที่สอนที่พี่แสงสอนเนี่ยเขาบอกว่าจะสอน ชั้นป .1 ถึงป .3 โดยเด็กนักเรียนเนี่ยมีอยู่ไม่ถึง20คนพี่เนตร
ครับ
ในสามชั้นเรียนเนี่ย
เออ
เขาบอกว่าการสอนในแต่ละวันเนี่ยหลังจากสอนเสร็จแล้วเนี่ย พี่แสงก็จะต้องทำการเช็คชื่อว่ามีเด็กๆที่แกสอนเนี่ย มีกี่คน
อืม
มากันครบไหมบางทีมีมาครบกับไม่ครบหนีไปเล่นอะไรแบบเนี้ยบางทีตอนเช้าไม่ได้เช็คชื่อเข้ามาเรียนเช็คเกินอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีเนี้ยเขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้พี่แสงแปลกใจอยู่ตลอดก็คือว่า ตอนเข้าชั้นเรียนเนี่ย เขาจะนับได้13คน
เออ
แต่ทีเนี้ยพอเลิกเรียนพี่เนตร เขาจะนับได้14คนในทุกๆครั้ง
เออเออ
ทีเนี้ยพี่แสงก็ลองมาไล่นับดูทีละคนทีละคน ก็ได้ทั้งหมด14คนจริงๆแรกๆแกก็
อืม
ไม่คิดอะไรก็อาจจะเป็นเพราะว่าเด็กมาสายหรือว่าผู้ปกครองเพิ่งมาส่งก็อาจจะเป็นไปได้แต่ก็พยายามคิดในแง่ดี จนกระทั่งมีวันหนึ่งทางผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยก็ได้มีการประชุมขึ้นที่โรงเรียนเนี่ยในช่วงบ่าย
ครับ
ทีเนี้ยพอประชุมไปแล้วเนี่ยเวลามันก็ยืดเยื้อไปจนถึงเวลาเย็นพี่เนตร พอประชุมเสร็จเนี่ยพวกครูที่ยังหนุ่มยังสาวอยู่เนี่ย ก็นำเครื่องดื่มมานั่งจิบกันแล้วก็คุยกันไปเพราะว่า ไม่อยากกลับบ้านไปนั่งไปนอนเหงาอยู่บ้านพักเพียงลำพังครูทั้งหมดเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ 3-4 คนเท่านั้นแหละพี่เนตรก็คือเป็น
อืม
พวก ที่ขอมาใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ด้วยกันเองทั้งนั้น
ครับ
พี่แสงเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยเขาเลยนั่งกินนั่งจิบไปแล้วก็ นั่งคุยกันไปด้วยโดยที่ตัวพี่แสงเองเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ ไม่ได้ดื่มสักเท่าไหร่ ทีเนี้ย พอเห็นว่ามันเริ่มดึกแล้วเนี่ยเขาก็เลยเดี๋ยวยังไงขอตัวกลับที่พักแล้วกัน
อืม
โดยมีครูรุ่นน้องคนหนึ่งเนี่ยได้ฝากถุงขยะสีดำเนี่ยไปทิ้งให้หน่อยที่ตรงทางโค้งตรงบริเวณหน้าโรงเรียนเนี่ย พี่แสงก็รับถุงขยะสีดำนั้นมาแล้วก็เอาไปวางไว้ท้ายรถกระบะของตัวเธอก็เป็น รถกระบะแบบที่นั่งได้2คนพี่เนตร
ครับ
เขาบอกว่าขณะที่กำลังขับออกมาเนี่ยหลังจากที่ผ่านชุมชนเล็กๆมาได้ประมาณสัก 3-4 กิโลเมตรเนี่ย พี่แสงก็นึกขึ้นได้ว่า ลืมเอาขยะของครูรุ่นน้องที่ฝากมาไปทิ้งนี่ว่ะ แต่ตอนนั้นเนี่ยพี่แสงบอกว่า มัน รู้สึกเหงาเหงาวังเวงวังเวงยังไงก็ไม่รู้
อืม
แล้วคราวนี้พอแกนึกได้แบบนั้นเนี่ยแกก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อที่จะโทรหาพี่ป้อมที่เป็นแฟนแก
อา
เพื่อที่จะหาเพื่อนคุยระหว่างทางแกก็คิดว่า วันนี้มันแปลกๆอ่ะอย่างน้อยมีคนคุยไปเป็นเพื่อนก็ยังดี แต่ทีเนี้ย เขาบอกว่าโทรไปเท่าไหร่เนี่ย พี่ป้อมก็ไม่ยอมรับสาย
อืมอืม
อาจจะเป็นเพราะว่าหรือว่าอยู่กลางหุบเขาหรือว่ายังไงแต่ก็ ทุกทีมันก็โทรได้นี่นะ
ครับ
พี่แสงก็เห็นแบบนั้นแล้วว่าแกก็เลยวางโทรศัพท์เอาไว้ข้างๆโดยที่ ตัวแกเองเนี่ยแกบอกว่าแกยังไม่ได้กดปุ่มวางสายแต่เอาวางไว้ข้างๆเบาะเฉยๆขับมาสักพักหนึ่งก็คือด้วยความที่สภาพภูมิประเทศมันเป็นป่าเป็นเขาเนี่ย
เออ
จึงทำให้ขับได้เร็วแต่ความเร็วเนี่ยไม่ได้มากสักเท่าไหร่
ครับ
เขาบอกว่าทันใดนั้นเนี่ยระหว่างขับอยู่พี่เนตร พี่แสงก็ได้ยินเสียงเล็กๆเขาบอกว่ามันเป็นเสียงของเด็กผู้หญิงเนี่ยดังขึ้นในรถ
อืม
พี่แสงก็ ชะลอรถแต่ยังไม่เบรกแล้วก็มองไปที่กระบะหลังก็นึกในใจว่าเอ๊ะ หรือว่าจะมีเด็กเนี่ยแอบขึ้นมาเล่นบนรถกันด้วยนะ
เออๆๆ
เอ๊ะหรือว่าอาจจะมาเล่นแล้วหลับไปหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยแต่ทีเนี้ยแกก็พยายามมองกระจกหลังก็ มันก็ไม่มีอะไรมีแต่ความมืด
อืม
แกบอกว่าตอนนั้นเนี่ยแกก็รู้สึกโล่งใจไปเปาะหนึ่งละ แต่ทีเนี้ยแกก็นึกในใจคงไม่มีอะไรหรอก
อืม
แต่ขณะที่กำลังกวาดสายตามองไปบนถนนข้างหน้าพี่เนตร เขาบอกว่า รู้สึกเหมือนมีอะไรเนี่ยมันเคลื่อนไหวอยู่หลังรถของเขา
อาๆๆ
คราวนี้พี่แสงรู้สึกสงสัยแล้วคือ ไอ้สิ่งที่ว่าเคลื่อนไหวเนี่ยมันเคลื่อนไหวแรงถึงขนาดทำให้พี่แสงสัมผัสได้ว่ามันเป็นสิ่งที่มีน้ำหนักอะไอ้อยู่ท้ายรถเนี่ย
เออ อา
พี่แสงก็หยุดรถแล้วก็หันไปมองข้างหลังทีเนี้ย พอหยุดรถแล้วก็หันไปมองข้างหลังพี่เนตรสิ่งที่เห็นก็คือมันมีร่างของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งตัวเล็กๆค่อยๆเอามือเนี่ยล้วงไปถุงขยะที่ครูหน่อยเนี่ยฝากมาทิ้ง
เออ
แล้วสักพักหนึ่งพี่เนตร เขาก็หยิบอะไรบางอย่างออกมา
อืม
แล้วที่เขาหยิบออกมาเนี่ยมันเป็นตุ๊กตาตัวหนึ่ง
อืม
แต่ทีเนี้ยพอดูดีๆเนี่ยเขาก็ เหมือนเด็กคนเนี้ย มัน คือเหมือนเด็กคนนี้เขาไม่ได้หยิบอะ แต่มันเหมือนมันมีตุ๊กตาอีกสองตัวพี่เนตร ค่อยๆเหมือนแบบค่อยๆคลานออกมาจากถุงขยะสีดำที่เหมือนแบบว่า
อืม
มันล้มอยู่อะ
เออๆ
แล้วสักพักหนึ่งทั้งหมดก็พอ พี่แสงกำลังตะลึงอยู่ทั้งสามคนนั้นก็วิ่งแล้วก็เอาหน้ามาแนบที่กระจกหลัง
อืม
พี่เนตร แล้วก็พูดว่าหนูไปด้วยหนูไปด้วยพอพูดเสร็จพี่แสงก็เห็นเป็นร่างของเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะ ขึ้นไปบนหลังคารถ
อืม
แล้วสักพักหนึ่งพี่เนตรเขา เดินผ่านตรงกระจกหน้ารถลงไป
เฮ้ย
แล้วทันใดนั้นเขาก็เห็นว่าเด็กเนี่ยไปยืนหยุดอยู่ตรงหน้ารถของ พี่แสง
เออ
พร้อมทั้ง ยืนหันหลังพี่เนตรแล้วสิ่งที่พี่แสงเห็นคือเด็กคนนี้ ยืนเสร็จปุ๊บเขาก็ก้มมองลอดใต้หว่างขาของตัวเองพี่เนตร
อืม
พี่แสงก็เลยเห็นได้ว่าใบหน้ากับร่างของเด็กคนเนี้ยมันเหมือนถูกสัตว์อะไรบางอย่างกัดแทะจนใบหน้าเนี่ยมันฉีกขาด
อืม
ตัวเนี่ยมันหายไปแทบจะครึ่งนึงแล้วอ่ะ
ครับ
แล้วที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นคือใบหน้าของเด็กคนเนี้ยตอนเนี้ย มันมีเลือดไหลออกมาเต็มหน้าเลยพี่เนตร แล้วสักพักหนึ่งเด็กคนนี้ก็พูดมาว่ามาเล่นกับหนูหน่อย
เฮ้ย
มาเล่นกับหนูหน่อยหนูเหงาจังเลย มีแต่ตุ๊กตาเป็นเพื่อนมาเล่นกับหนูหน่อยสักพักหนึ่งพี่แสงบอกว่าเริ่มตั้งสติได้แล้วตอนนี้สติเริ่มจะแตกแล้ว
อืมๆ
ทำอะไรไม่ถูกอ่ะทีเนี้ยเขาบอกว่าได้ยินเสียงเหมือน อะไรดังเพลง มันเป็นเสียงที่เหมือนกระจกแตกพี่เนตร
ครับ
ทันใดนั้นเขาก็เห็นว่าข้างหลังเนี่ยมันเป็นร่างของตุ๊กตาขาดขาดเก่าๆสองตัวเนี่ย ค่อยๆคลานเข้ามาคลานเข้ามาคลานเข้ามาหาตัวเธอ
เฮ้ย
แล้วสักพักหนึ่งตุ๊กตาเนี่ย ก็เอามือที่เป็นผ้าพี่เนี่ยเป็นผ้าแบบเหมือนแบบ มือตุ๊กตาผ้าเก่าๆขาดๆอะไรแบบเนี้ย
เออๆๆ
ก็เอามาปิดตาของพี่แสง พี่แสงตอนเนี้ยเขารู้สึกว่าช็อกจนทำอะไรไม่ถูกแล้ว
ครับ
สวดมนต์ก็สวดผิดผิดถูกถูกสวดผิดผิดถูกถูก มองไปด้านหน้าก็คือพยายามเอามือแบบดึงมือที่เอามา ปิดตาออกปิดอะไรออกแบบเนี้ย ทีเนี้ยมองไปข้างหน้าก็เห็นเป็นเด็กผู้หญิงคนนั้นอ่ะ กำลังกระโดดโลดเต้นอยู่บนหน้ากระโปรงรถกระโดดแล้วก็หัวเราะไปหัวเราะมาเลือดมันไอตอนที่กระโดดไปเนี่ยเลือดมันก็กระเด็นกระซ่านกระเซ็นเต็มหน้ากระจกเต็มตรงกระโปรงรถแกไปหมดเลย
อืม อืม อืม
ส่วนไอ้ ตุ๊กตาสองตัว ข้างหลังเนี่ยก็พูดข้างๆหูว่าเหยียบสิขับไปเลยขับไปเร็วๆเลย พี่จ๋าบอกว่าพอได้ยินแบบนั้นแล้วเนี่ยเขาบอกว่าทำให้สติของเขาเนี่ยกระเจิดกระเจิงไปสักพักหนึ่งก็ปรากฏเป็นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมาพร้อมๆกับรถที่มันค่อยๆเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างช้าๆพี่เนตร
อืมอืมอืม
ทันใดนั้นร่างทั้งหมดเนี่ยมันก็หายไปพร้อมกับพี่แสงเนี่ยเหยียบเบรกทันพอดี
อืม
โดยที่พี่เนตรถ้าพี่แสงเหยียบเบรกไม่ทัน ข้างหน้าเป็น ทีเนี้ยพอรับสายได้เนี่ยพี่แสงก็
ข้างหน้าอะไรนะ น้องขาดสาย
ตั้งสติได้
เสียงขาดไปข้างหน้าอะไรนะ
ฮัลโหลครับพี่เนตร
เออข้าง
พอรถเคลื่อนไปข้างหน้าสักพักหนึ่งทีนี้เนี่ยพี่แสงก็ รู้สึกตัวอีกทีนึงพี่แสงก็เหยียบเบรกกระทันหัน
เออ
พอเหยียบเบรกเนี่ยแกก็เห็นว่าข้างหน้าเนี่ยถ้าแกไม่เบรกเนี่ยมันเป็นเหวลึกพี่เนตรลงไปข้างล่าง
อืม อืมอืมอืม
พอพี่แสงรับสายแล้วเนี่ยแกก็พูดร้องไห้ละล่ำละลักเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย ให้พี่ป้อมฟังสายที่โทรเข้ามาเป็นพี่ป้อม แกก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้พี่ป้อมฟัง
อืม
พี่ป้อมบอกว่าเนี่ย ฟังมาสักพักแล้วเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนมีเด็กๆเนี่ยอยู่เต็มรถเลย
ครับ
ก็นึกว่าเนี่ยเธอเนี่ยพาเด็กไปไหนไปเที่ยวเล่นไปไหนหรือเปล่าสักพักหนึ่งมันก็มีเสียงหัวเราะแบบคนสะใจชอบใจ
อืม
ดังลั่นรถไปหมด พี่แสงบอกว่าตอนที่โทรไปแล้วไม่ได้ยินเนี่ยพี่ป้อมบอกว่าสัญญาณมันติดแล้ว พี่ป้อมได้ยินทุกสิ่งอย่างที่เสียงรถเสียงเด็กเสียงอะไรพี่ป้อมได้ยิน หมดเลยทุกสิ่งอย่างแต่พี่แสงไม่ได้ยิน จนสุดท้ายเนี่ยพี่ป้อมบอกว่าเขาก็เลยตัดสินใจ วางไปก่อนแล้วก็โทรมาใหม่ซึ่งมันก็เป็นจังหวะที่รถของพี่แสงเนี่ยกำลังจะไหลลงเหวพอดี
ครับ
สักพักหนึ่งก่อนที่พี่ป้อม
โอ้โฮ
จะตะโกนเรียกพี่แสงเนี่ยเขาบอกว่า
เออเออ
มันมีเสียง ที่ โต้ตอบพี่ป้อมไปว่า ขอนะคนนี้มาเล่นกับหนูหน่อยนะ หนูไม่มีเพื่อนเล่นน่ะ หนูขอนะผู้หญิงคนเนี้ยไปเป็นเพื่อนเล่นหน่อยนะพอพูดจบก็ได้ยินเสียงเหมือนเด็กเนี่ยกระโดดโลดเต้นกันด้วยความดีใจก็คือเหมือนเด็กได้ของเล่นสักอย่างหนึ่งพี่เนตร
อ๋อ อืม ครับครับ
แกก็เลยใจหายว่าทีเนี้ยก็เลยตัดสินใจกำพระที่คอแล้วก็อธิษฐานขอให้พี่แสงเนี่ย ปลอดภัยพร้อมทั้งกดวางแล้วก็โทรไปใหม่ก็เลยติด
อืม
ทำให้พี่แสงเนี่ยรอดตายมาได้
ครับ
ทีเนี้ยพอคุยกันเสร็จแล้วเนี่ยพี่แสงเนี่ยก็เริ่มมีสติแล้วตอนเนี้ย เขาบอกว่าก็กำลังที่จะขับรถกลับที่พักเนี่ยทีเนี้ยพอขณะที่กำลังตั้งสติได้แล้วก็กำลังจะขับรถกลับที่พักเนี่ย ไฟหน้ารถ พี่เนตรส่องไปข้างหน้าสิ่งที่เห็นคือมันเป็นเงาของทั้งสามคนนั้นน่ะ
โอ๊ย
วิ่งลงเขาไป
โอ้โฮ
พี่แสงบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่คนจะวิ่งลงไปได้เพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันเป็นเหวลึกลงไปเลยพี่เนตร
เออ ครับ
มันคือเหวอะทีนี้พี่แสงก็พยายามตั้งสติแล้วก็พยายามแบบสวดมนต์ คุยกับพี่ป้อมไปนู่นนี่นั่นไปอะไรเนี่ยจนกลับมาถึงบ้านทีนี้พอกลับมาถึงบ้านแล้วเนี่ย นอนไม่หลับ
อืม
พอนอนไม่หลับเนี่ยแกก็พยายามตั้งสติว่าเฮ้ยนึกทบทวนว่าเหตุการณ์ที่เจอเนี่ยมันเป็นอะไรแต่ในขณะที่แกบอกว่าแกกำลังทบทวนว่าเหตุการณ์ที่เจอเนี่ยมันเป็นอะไร แกบอกว่าสิ่งที่ได้ยินพี่เนตร เขาได้ยินเป็นเสียงของเด็กเนี่ยวิ่งเล่นแล้วก็หัวเราะกันไปคิกคิกคักคักคิกคิกคักอยู่รอบบ้านแกเลย
อืม
จนทำให้แกไม่ได้นอนเลยสักพักหนึ่งวิ่งวิ่งวิ่งอยู่รอบบ้านเสร็จปุ๊บสักพักหนึ่งพี่เนตรด้วยความที่บ้านมันก็เป็นบ้านไม้เนาะ
เออ
เหมือนเด็กอะมาวิ่งอยู่บน ฝาบ้านอะ
โอ้
ฝาบ้านหลังคาบ้านดังกึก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 
เฮ้ย
มันเป็นเสียงเหมือนคนวิ่งไล่กันพี่เนตรทั้งบนหลังคาทั้งบนฝาบ้านเลยอะ เด็กวิ่งเล่นวิ่งไล่จับกันจนแกแบบว่าจนแกแบบ ทำอะไรไม่ถูกอะสวดมนต์จนเช้าพอถึงเช้าเสร็จแล้วเนี่ยพอเสียงคิดว่ามันไอเด็กสามคนเนี้ย ไม่มาแล้วแน่เลยแกก็เลยตัดสินใจล้างหน้าล้างตารีบขับรถกลับไปโรงเรียนแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้พวกบรรดาพวกครูรุ่นน้องแล้วก็พวกครูฟัง
อืม
ครูหน่อยเนี่ยก็เลยเล่าให้ฟังว่าก่อนที่ พี่แสงเนี่ยจะย้ายมาเนี่ย มีเด็กชั้นป.2 คนหนึ่ง
อืม
โดนรถชนตอนเดินกลับบ้าน
โอ๊ย
ศพของเด็กคนนี้ร่วงไปอยู่ที่ก้นเหว
ครับ
พร้อมกับทั้งโดนสัตว์เนี่ยกัดแทะไปบางส่วน
โอ้
ด้วยความที่มันสภาพภูมิประเทศนะพี่เนตรเนาะการที่จะเอาศพขึ้นมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างยาก
อืม
ทีเนี้ยส่วนที่ไอ้ถุงดำที่ฝากไปทิ้งเนี่ย ก็คือมันเป็นตุ๊กตาเก่าๆ2ตัว
อืม
ที่ครูหน่อยเนี่ยเข้าไปทำความสะอาดห้องแล้วเจอเข้าก็เลยเห็นว่า มันเก่าๆขาดๆเนี่ยก็เลยฝากพี่แสงเนี่ยเอาไปทิ้งด้วยเลย
อืม
ทีเนี้ยพอได้ยินได้ฟังเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าเอ้ยหรือว่าตุ๊กตา2ตัวเนี้ย จะเป็นตุ๊กตาของเด็กผู้หญิงคนนั้นที่โดนรถชนตาย
อาๆ
กันไปนะ ทีเนี้ยพอหลังจากที่ลำดับเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วเนี่ยทั้งพี่แสงทั้งครูก็ชวนทั้งผอ.แล้วก็ครูที่โรงเรียนเนี่ย ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศล พร้อมทั้งกับซื้อตุ๊กตาเนี่ยเผาไปให้เด็กหญิงคนนั้นด้วยเลยพี่เนตร
เออๆ
และนี่จะเป็นเรื่องราวของพี่แสงครับที่เล่าให้ฟังตอนสมัยที่ไปเป็นครูอยู่ที่
อื้อฮือ
บนดอย
โอ้โฮนึกภาพตามแล้วโคตรน่ากลัวเลยอะเออ
ครับพี่เนตร
ก็คือขยะที่เขาฝากมาทิ้งก็คือตุ๊กตาของน้องนี้ถูกเปล่า
ใช่ครับ
อ๋อ เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าแบบ
ใช่ครับ
<tsk> นะ ตามภาษานะขอโทษนะครับเด็กเด็ก
ครับ
บนดอยในสมัยโน้นนะครับมันก็ตุ๊กตาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญผมเชื่อว่าเด็กๆนะครับ
ครับ ใช่
บนดอยเนี่ยหาซื้อได้ยากแล้วก็ไม่ค่อยจะมีเล่นเนาะในยุคหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็เลยมีค่ามาก
ครับพี่เนตร
ในเมื่อเขาเสียไปแล้วแต่ว่า จิตใจเขายังรู้สึกว่าเขายังโหยหาถึงสิ่งที่เขาชอบเล่นอยู่เนาะ
อ่า
โอ๊ย
ใช่ครับ
นึกภาพตามแล้วมันสยองนะกับใครสักคนที่วิ่งวิ่งมาแล้วแบบขับรถมาแล้วมาเจออะไรแบบนี้โอ้โหขนลุกน่าดูอ่ะเอ้ย
นั่นแหละครับพี่เนตร ครับ ครับนั่นแหละฮะ
อืม
พี่แสงพอหลังจากเหตุการณ์นี้แล้วเนี่ยพี่เนี่ยเขาบอกว่า
ประสบการณ์ อืม
เออ ก็สอนได้อีกสักพักหนึ่ง
อืม
ไม่น่าจะถึงเดือนนะ พี่ป้อมกลับจากญี่ปุ่นมาอยู่แล้วก็พากันย้ายไปที่อื่นเลย
อืม
เจอเหตุการณ์นี้ไปครับนั่นแหละ
อื้อฮือ มันพูดยากอะเรื่องพวกเนี้ยนะครับบางทีอุทิศตนเพื่อจะทำแบบเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีงามแต่ทีเนี้ยถ้ามาเจอแบบนี้บ่อยๆก็แย่เหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ ครับ อ่าใช่
เนาะ
ใช่พี่เนตร
เออๆๆแล้วนึกถึงถนนหนทางสมัยก่อนเนี่ยมันยากลำบากนะ
นั่นแหละฮะ
ฝุ่นตลบเลยแหละสมัยนู้นน่ะเออ
ครับ ใช่ใช่ครับ
นะครับ อ้าวเนี่ยนะครับสั้นๆแต่แบบโดนๆนะหลอนๆไปเลยกับดอยซ่อนผีนะครับเป็นผีที่เรียกว่าแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันกับการเจอแบบนี้นะครับ
นั่นแหละฮะ ครับพี่เนตร
อ่ะขอบคุณมากน้องต้นที่สละเวลามาเล่าคิดถึงเสมอนะน้องนะ
ครับ ครับ โอ้คิดถึงพี่เนตรเช่นกันขอบคุณพี่เนตรด้วย
เอ อ จะเรื่องสั้นเรื่องยาวเรื่องอะไรก็มาเล่ากันได้มาเผยแผ่มาแชร์กับเพื่อนๆได้ฟังกันได้นะ
ได้เลยครับพี่เนตรเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมี
เอ อ
ซีรีส์เดี๋ยวจะมาเล่ากับพี่เนตร
เอ้ย
เลยตอนนี้
ยินดียินดี
เดี๋ยวขอเคลียร์เตียงก่อน
เออเอามาเลย
<laughs> ครับได้เลยครับ
นะครับเป็นตอนตอนเป็นอะไรยังไงนะครับได้หมดนะ
อ่า
สะดวกเมื่อไหร่ทักมานะ
ได้เลยครับพี่เนตร ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับพี่เนตร
โอเค รักษาสุขภาพด้วยน้องต้น
ครับเช่นกันครับพี่คิดถึงครับพี่สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ